ทำไมสุนัขตัวหนึ่ง ถึงเห่าไม่หยุดข้างหลุมศพของนายตำรวจ และเมื่อมีการเปิดโลงขึ้น สิ่งที่ทุกคนได้เห็นกลับทำให้ทั้งสุสานแทบหยุดหายใจ ความจริงที่ถูกซ่อนกำลังจะถูกเปิดเผยในค่ำคืนสยองขวัญนี้ กลางสุสานเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้สูงใหญ่ ใบไม้เสียดสีกันจนเกิดเสียงแผ่วเบา สุนัขตัวหนึ่งยืนอยู่ข้างหลุมศพ มันเห่าเสียงดังต่อเนื่อง ไม่ยอมหยุดแม้ชั่วขณะ ชาวบ้านที่ผ่านไปมามองด้วยความสงสัย แววตาของสุนัขเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย เหมือนมันพยายามบอกอะไรบางอย่าง เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาดูแลพิธีศพ เริ่มรู้สึกผิดปกติ หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเมื่อเห็นพฤติกรรมของสุนัข สุนัขไม่เพียงเห่า มันยังใช้เท้าหน้าขุดดินที่กลบหลุมศพ ดินร่วนไหลลงมาตามแรงกีบเล็กๆ เสียงครางเบาๆดังลอดออกมาจากใต้พื้น ตำรวจทุกคนหันมองหน้ากัน แววตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ผู้กองอาวุโสออกคำสั่งทันที ให้คนงานขุดเปิดโลงศพขึ้นมา อากาศเย็นชื้นอบอวลด้วยกลิ่นดินใหม่ เสียงเห่าของสุนัขดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเร่งเร้าให้ทุกคนรีบมือ จนไม้พลองกระแทกกับฝากโลงดังสะท้อน เมื่อฝาโลงถูกเปิดออก กลิ่นแปลกประหลาดทะลักออกมา กลิ่นที่ไม่ใช่กลิ่นศพเน่า แต่เป็นกลิ่นอับของร่างที่ยังมีลมหายใจ ร่างในโลงขยับเล็กน้อย เปลือกตาสั่นไหวราวกับพยายามเปิดออก เสียงหายใจแผ่วเบาเล็ดลอดออกมา ทุกคนยืนชะงักด้วยความตกใจ ความเงียบกดทับบรรยากาศรอบข้าง สุนัขกระโจนเข้าไปเกาะขอบโลง เห่าเสียงดังสั่นสะท้านเหมือนยืนยันบางสิ่ง ตำรวจคนหนึ่งเกื้อมมือไปแตะชีพจร มือเขาสั่นจนเห็นได้ชัด ดวงตาเบิกกว้างเมื่อสัมผัสถึงแรงเต้นเบาๆ เสียงกระซิบดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ เขายังไม่ตาย ทุกคนหันมองกันด้วยความตะลึง บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดัน ราวกับมีบางสิ่งที่เกินกว่าความเข้าใจซ่อนอยู่ สุนัขหอนยาวในค่ำคืนมืดมิด เสียงนั้นก้องสะท้อนราวกับคำเตือน และทุกสายตาจับจ้องไปที่ร่างในโลง ซึ่งขยับอีกครั้งอย่างช้าๆ ริมปากโลง เสียงหายใจเริ่มถี่และชัดเจนขึ้น คนที่ยืนรายล้อมต่างถอยหลังด้วยความสะพรึง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมานอกเกาะ สุนัขเห่าดังก้อง กระโจนขึ้นไปบนขอบไม้เก่า เลียใบหน้าของผู้ที่นอนอยู่ข้างใน แววตาของมันเต็มไปด้วยความดีใจปะปนกับความหวาดกลัว ริมฝีปากของร่างนั้นค่อยๆขยับ เสียงครางต่ำดังออกมาเหมือนคนหมดแรง หนาว ช่วยด้วย ถ้อยคำแผ่วเบาแต่ทิ่มแทงใจผู้ที่ได้ยิน เจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งรีบเอื้อมไปจับแขน ผิวหนังเย็นเฉียบจนชวนขนลุก แต่ยังมีแรงสั่นสะท้านเล็กน้อยเหมือนร่างนั้นพยายามต่อต้านความตาย ผู้กองอาวุโสหันมาสั่งเสียงเข้ม รีบเรียกรถพยาบาลด่วน เสียงตะโกนสะท้อนก้องไปทั่วสุสานมืดมิด บรรยากาศเต็มไปด้วยความสับสน แสงไฟฉายส่องสว่างกระทบกับควันลอยอ้อยอิ่งจากธูปที่ยังไม่ดับ เงาของทุกคนทอดยาวสั่นไหวไปตามแรงลม คล้ายภูตผีที่กำลังจับตามอง ชาวบ้านที่มาร่วมงานศพเริ่มส่งเสียงอื้ออึง บางคนทำมือไหว้สั่นระริก ปากพึมพำสวดมนต์ราวกับกลัวสิ่งที่ไม่อาจอธิบาย เสียงไซเรนแว่วมาไกลๆ แต่ดูเหมือนเวลาจะเดินช้าลงอย่างผิดปกติ ทุกวินาทีเหมือนถูกบีบคั้นด้วยแรงกดดันมหาศาล สุนัขยังคงเฝ้าอยู่ข้างโลง มันมองหน้าผู้เป็นนายอย่างไม่ละสายตา ในแววตามีทั้งความจงรักภักดีและความโศกเศร้าลึกซึ้ง เมื่อร่างนั้นเริ่มขยับมากขึ้น ทุกคนต่างอ้าปากค้าง ดวงตาที่ค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็นดวงตาขาวขุ่น แต่กลับยังมีแวววูบวาบเหมือนคนมีสติ เสียงหอบหายใจดังสะท้อนก้อง พวกคุณ ฝังผมทั้งที่ผมยังไม่ตาย ถ้อยคำนั้นทำให้บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก น้ำเสียงแหบพร่าดังขึ้นอีกครั้ง มันไม่ใช่อุบัติเหตุ มีใครบางคน จงใจทำให้ผมหมดสติ ตำรวจทุกคนยืนนิ่ง ความเย็นวาบแล่นผ่านสันหลังเหมือนถูกน้ำแข็งทิ่มแทง ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย ผู้กองอาวุโสหันมามองลูกน้อง แววตาเขาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความกดดัน เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่การฝังคนผิดพลาด แต่มันคือคดีฆาตกรรม เสียงหอนของสุนัขดังขึ้นอีกครั้ง ก้องกังวานไปรอบสุสานวังวัง เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่า ความสยองขวัญที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แสงไฟฉายส่องกระทบใบหน้าซีดขาวในโลง หยดเหงื่อไหลอาบหน้าตำรวจที่ยืนล้อม ทุกสายตาไม่อาจละไปจากร่างที่ควรจะเป็นเพียงศพ แต่กลับยังขยับได้อย่างช้าๆ ริมฝีปากที่แตกระแหงเกื้อนเอ่ยอีกครั้ง เสียงสั่นพร่าเหมือนคนกำลังดิ้นรน พวกเขาทำให้ผมหลับลึก อย่า ในแก้วน้ำ คำพูดนั้นขาดหายไปเป็นระยะ แต่ชัดเจนพอที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจ เสียงฮือฮาของชาวบ้านดังระงม บางคนกรีดร้องปิดปากด้วยความหวาดกลัว บางคนถอยหลังไปกอดต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆ น้ำเสียงสั่นเครือเอ่ยสวดมนต์ไม่หยุด ผู้กองอาวุโสกัดฟันแน่น ความโกรธและความสงสัยพุ่งพล่านในอก เขาหันไปมองลูกน้องทีละคน สายตาคมกริบเหมือนกำลังค้นหาความลับในใจ สุนัขเห่าเสียงต่ำ ฟันขาววาววับสะท้อนแสงไฟ มันหันไปจ้องหน้าตำรวจคนหนึ่ง แววตามันดุดันราวกับรู้ว่าใครคือผู้ร้าย ตำรวจคนนั้นตัวแข็งทื่อ เหงื่อเย็นไหลอาบขมับ เขาหลบสายตาทุกคนไม่ทัน ทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม ร่างในโลงพยายามยกมือขึ้น ปลายนิ้วสั่นเทิ้มชี้ไปทางคนผู้นั้น เสียงหอบกระเสือกกระสนดังลอดออกมา คือคนที่ทำ เสียงดังอื้ออึงเปลี่ยนเป็นความเงียบกริบ ทุกคนหันขวับไปยังตำรวจที่ถูกกล่าวหา แววตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น แต่ก็รีบเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวในพริบตา ไม่จริง เขาพูดเพ้อเพราะใกล้ตาย เสียงตะโกนดังสะท้อนก้อง แต่กลับยิ่งทำให้ความสงสัยหนักขึ้นกว่าเดิม ผู้กองอาวุโสก้าวเข้าหา มือกำปืนแน่นจนเส้นเลือดผุด นายมีอะไรต้องปิดบังหรือเปล่า ความเงียบครอบคลุมไปทั่ว แม้แต่ลมยังหยุดพัด ไฟฉายที่สั่นอยู่ในมือคนงานส่องสะท้อนเงายาวบนพื้น เหมือนเงาดำกำลังคลานไปหาผู้ต้องสงสัย สุนัขกระโจนเข้าหา เห่าเสียงดังสนั่นจนแผ่นอกสั่นสะเทือน คนถูกสงสัยถอยหลังชนกับต้นไม้ สีหน้าซีดเผือดราวกับถูกลากวิญญาณออกจากร่าง ทันใดนั้น ร่างในโลงขยับแรงจนฝาไม้สั่นสะเทือน เสียงกระแทกก้องไปทั่วสุสาน ดวงตาขาวขุ่นเบิกกว้าง สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้น อย่าปล่อยเขาไป เขาจะฆ่าคนอื่นอีก ทุกคำออกมาเหมือนมีดที่กรีดลงในหัวใจของทุกคน เลือดที่มุมปากเริ่มไหล แต่เสียงยังดังหนักแน่น เหมือนแรงอาฆาตผลักดันให้พูดต่อไป ลมหายใจรอบข้างติดขัด แม้แต่ผู้กองอาวุโสยังรู้สึกขนลุกซู่ บรรยากาศในสุสานกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล เหมือนทั้งผืนดินกำลังสะท้อนความจริงที่ถูกซ่อนเร้น สุนัขหอนเสียงยาวอีกครั้ง เสียงนั้นก้องไปทั่วฟ้าเหวิงหวาง แววตาสะท้อนเปลวไฟจากธูปที่ยังลุก ราวกับสุนัขรับรู้ว่าเกมอันตรายนี้ยังไม่จบลง เสียงหอนลากยาวสะท้อนก้องกลางคืน เหมือนเสียงร้องจากโลกที่มองไม่เห็น ทุกคนในสุสานยืนนิ่ง ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อย ลมพัดแรงขึ้นทันที ใบไม้ปลิวว่อนเสียงเสียดสีกัน ธูปที่ปักอยู่หน้าหลุมศพล้มลง เปลวไฟสว่างวาบก่อนจะดับลงอย่างฉับพลัน ความมืดโอบล้อมทุกทิศทาง เหลือเพียงแสงไฟฉายที่สั่นไหวอยู่ในมือ บรรยากาศเหมือนถูกปิดกั้นด้วยเงา ราวกับทั้งสุสานถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ชายตำรวจที่ถูกกล่าวหา หอบหายใจทีเหงื่อไหลท่วม เขาค่อยๆก้าวถอยหลัง แววตาเต็มไปด้วยความตื่นกลัวที่พยายามปกปิด หยุดตรงนั้น ผู้กองอาวุโสตะโกนเสียงดัง ปืนในมือส่องแสงวาบท่ามกลางความมืด เสียงคลิกดังขึ้นเตือนให้ทุกคนรู้ว่าไม่มีทางหนี ทันใดนั้น เสียงจากโลงดังขึ้นอีกครั้ง แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต ขับ วางแผน ฆ่าผม ตั้งแต่แรก ริมฝีปากซีดขาวเปื้อนเลือดยังพยายามเกื้อนเอ่ย เพราะผม รู้ความลับของเขา ทุกสายตาหันไปที่ชายตำรวจต้องสงสัย เขาสั่นสะท้านจนเห็นได้ชัด ก่อนจะตะโกนออกมาเสียงสั่น เขาใส่ร้ายผม ทุกอย่างเป็นเรื่องโกหก สุนัขเห่าก้องราวกับตอบโต้ มันกระโจนเข้าหาผู้ต้องสงสัย ฟันเขาขบเข้าที่แขนเสื้อจนฉีกขาด เสียงร้องโหยหวนดังลั่นไปทั่วสุสาน ตำรวจคนอื่นๆรีบเข้ามาช่วยกันจับ ความวุ่นวายปะทุขึ้นกลางดินแดนแห่งความตาย เสียงเห่าเสียงกรีดร้องและเสียงปืนขึ้นลำ ผสมกันจนกลายเป็นเสียงโกลาหลก้องสะท้อน แววตาของผู้ที่อยู่ในโลงมองภาพทั้งหมด น้ำตาเอ่อคลอขอบตาขุ่นมัว มือสั่นเกื้อมออกมาจากอากาศ เหมือนพยายามเตือนให้ทุกคนระวัง ผู้กองอาวุโสก้าวเข้ามา เสียงตะโกนหนักแน่นดังก้อง หยุดเดี๋ยวนี้ นายจะหนีความจริงไม่ได้ ทันใดนั้นชายตำรวจผู้ต้องสงสัยผลักลูกน้องออก ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เขาคว้าปืนจากเอวแล้วเล็งไปทางโลงศพ นิ้วกดไกอย่างไร้สติ เสียงปืนดังสนั่น ไฟแลบแวบเดียวกลางความมืด สุนัขพุ่งเข้ามาขวางทันเวลา เสียงร้องโหยหวนของมันทำให้ทุกคนชะงัก ร่างสุนัขล้มลงข้างโลง เลือดสีแดงเข้มซึมไปตามพื้นดินชื้นแฉะ แววตาสุดท้ายยังจ้องไปที่นายของมัน เต็มไปด้วยความซื่อสัตย์และความรักไม่เสื่อมคลาย ผู้ที่อยู่ในโลงร้องครวญเสียงแตกพร่า ไม่ ไม่นะ เสียงนั้นก้องสะท้อนจนหัวใจทุกคนสั่นสะเทือน ผู้กองอาวุโสโกรธจนสั่นไปทั้งร่าง เขาหันปืนจ่อไปที่ตำรวจผู้ทรยศ เสียงคำรามต่ำลอดออกมาจากลำคอ นาย มันฆ่าได้แม้กระทั่งสุนัขที่ภักดี สายตาของทุกคนจับจ้อง เงียบงันราวกับเวลาหยุดหมุน เลือดของสุนัขยังคงไหลไม่หยุด และความมืดที่ห้อมล้อมยิ่งกดทับทุกลมหายใจ เสียงหอนครั้งสุดท้ายของสุนัข ดังก้องในใจของทุกคน แม้ร่างมันจะนิ่งสนิท แต่ความจริงที่มันพยายามปกป้อง ยังคงก้องสะท้อน และกำลังจะเปิดเผยยิ่งกว่านี้ แสงไฟฉายที่ดับวูบไปทำให้สุสานทั้งผืนจมอยู่ในความมืด มีเพียงแสงจากไฟไซเรนที่สาดผ่านต้นไม้ แวบหนึ่งเป็นสีแดงแวบหนึ่งเป็นสีน้ำเงิน ทุกเงาทอดยาวบิดเบี้ยวราวกับวิญญาณที่กำลังดิ้นรน เสียงหอบหายใจของทุกคนดังสะท้อน เหมือนถูกขังอยู่ในห้องแคบที่ไร้ทางออก สุนัขยังคงกัดไม่ปล่อย ดวงตาสีเข้มของมันสะท้อนแสงไฟแดงวาววับ เหมือนสัตว์ที่มาจากโลกอื่น ชายที่ถูกกล่าวหาเริ่มดิ้นแรงขึ้น เลือดไหลจากแขนที่ถูกกัดจนเปื้อนเสื้อเครื่องแบบ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกไม่ใช่เลือด หากเป็นเสียงหัวเราะที่ยังดังไม่หยุด หัวเราะจนกลายเป็นเสียงก้องบ้าคลั่ง ผู้กองอาวุโสยกปืนขึ้นอีกครั้ง มือสั่นเล็กน้อยแต่สายตาเด็ดขาด นายกำลังซ่อนอะไรอยู่ใครอยู่เบื้องหลัง เสียงตะโกนกระแทกอากาศหนาวจัดในสุสาน ชายคนนั้นหันหน้าช้าๆ แววตาเต็มไปด้วยความมืดมิด ริมฝีปากเปื้อนเลือดแต่รอยยิ้มยังบิดเบี้ยว พวกแกคิดว่าความตายของเขาเป็นเรื่องบังเอิญเหรอ นี่คือคำสั่ง คำสั่งที่ไม่มีใครกล้าขัด เสียงพูดนั้นก้องเหมือนดังกว่าปกติ ราวกับสะท้อนมาจากใต้ดินลึก ทุกคนที่ยืนรอบๆรู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นสะเทือนเบาๆ เหมือนมีบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นใต้หลุมศพ ร่างในโลงพยายามยกตัวขึ้น เสียงเสียดสีกับไม้ดังเอียดอาด ดวงตาที่ขุ่นมัวกลับเปล่งประกายแข็งกร้าว บอกมา ใครสั่งแก เสียงนั้นแม้จะแผ่วแต่ดังก้องในหัวใจของทุกคน ทันใดนั้น ชายคนนั้นหยุดหัวเราะ ริมฝีปากเขาสั่นก่อนเอ่ยคำเบาๆ มันอยู่ตรงนี้ เสียงคำพูดเพิ่งจบ สายลมหนาวจัดพัดวูบแรงจนไฟไซเรนกระพริบถี่ ต้นไม้ทั้งแถบส่งเสียงครืนเหมือนกำลังครางด้วยความเจ็บปวด เงาดำใหญ่พาดผ่านหลุมศพอย่างรวดเร็ว จนชาวบ้านบางคนกรีดร้องล้มลงกับพื้น ผู้กองอาวุโสหันขวับ ดวงตาเบิกกว้างทันทีเมื่อเห็นเงานั้น มันไม่ใช่เพียงเงาธรรมดา แต่เหมือนเป็นร่างใครบางคน ที่ยืนอยู่ไกลๆท่ามกลางสุสานมืดมิด สุนัขหยุดเห่าในชั่วขณะ หูมันชี้ตั้งขนบนแผ่นหลังลุกชัน มันจ้องไปยังเงาดำนั้นด้วยความเกรี้ยวกราด แต่ไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าแม้แต่ก้าวเดียว ทุกคนหันไปในทิศทางเดียวกัน ความเงียบกดทับบรรยากาศ เสียงหัวใจของแต่ละคนดังชัดเจนยิ่งกว่าลมพัด เพราะสิ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้น คือร่างลึกลับที่ไม่มีใครรู้ว่ามีชีวิตหรือเป็นเพียงเงา ร่างนั้นค่อยๆขยับ เช็ดหนัก เหมือนลากโซ่เก่าที่ขึ้นสนิม เสียงเหล็กเสียดกันดังระงมในความมืด จนทุกคนตัวแข็งทื่อไม่อาจก้าวขา ชายผู้ต้องสงสัยหัวเราะอีกครั้ง คราวนี้เสียงเต็มไปด้วยความโล่งใจ เห็นไหม มันมาแล้ว สุสานทั้งผืนเหมือนเย็นเยือกขึ้นทันตา ลมหายใจทุกคนกลายเป็นไอสีขาวพุ่งออกจากปาก และในเงามืดที่แผ่คลุม บางสิ่งที่ไม่ควรปรากฏบนโลกมนุษย์กำลังเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว เสียงฝีเท้าที่หนักและช้า ดังสะท้อนก้องไปทั่วสุสานเงียบงัน ทุกก้าวที่มันย่างมา พื้นดินสั่นสะเทือนราวกับมีแรงอาถรรพ์กดทับ ผู้คนที่ยืนอยู่รอบหลุมศพตัวสั่นสะท้าน ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดผวา บางคนล้มทรุดลงกับพื้น บางคนยกมือไหว้ร้องสวดมนต์เสียงสั่น เงาดำนั้นค่อยๆปรากฏชัดขึ้น แสงไฟไซเรนกระทบให้เห็นโครงร่างสูงใหญ่ ผิวหนังซีดขาวจนเหมือนกระดาษ เส้นเลือดสีคล้ำปูดโพนบนแขนและลำคอ ดวงตาขาวโพลนปราศจากแก่นแท้ แต่กลับแผ่พลังมืดราวกับกำลังจ้องลึกเข้าไปในจิตใจ สุนัขเริ่มคำรามเสียงต่ำ เสียงขู่ของมันสะท้อนในคอ แต่ขามันสั่นจนเล็บขูดพื้นดินเป็นรอย แม้ความภักดีจะผลักดันให้มันปกป้อง แต่สัญชาตญาณลึกๆก็บอกให้มันหนีไป ผู้กองอาวุโสยกปืนขึ้น ดวงตาแข็งกร้าวแม้เหงื่อเย็นจะไหลทั่วใบหน้า เขาตะโกนเสียงดัง ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ร่างในโลงไอแรงจนเลือดทะลักจากริมฝีปาก มืออ่อนแรงยกขึ้นชี้ไปยังเงาดำนั้น เสียงแหบพร่าเหมือนจะขาดใจ นั่นแหละ มันคือผู้สั่งการ ชายผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับได้ กลับยิ้มกว้างอย่างบ้าคลั่ง น้ำตาไหลออกมาแต่เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ ฉันบอกแล้ว ไม่มีใครหยุดมันได้ ไม่มีใครเลย ทันใดนั้น เสียงคล้ายโซ่เหล็กเสียดสีกับพื้นดินดังลั่น ร่างลึกลับเดินเข้ามาใกล้จนทุกคนเห็นชัด มันสวมชุดตำรวจเก่าเปื้อนเลือดแห้งกรัง ป้ายชื่อยังติดอยู่บนหน้าอก แต่ตัวอักษรเลือนหายไปเกือบหมด กลิ่นเหม็นอับคลุ้งราวกับกลิ่นศพที่ถูกขังไว้ในที่มืด แสงไฟแดงกระทบใบหน้ามัน เผยให้เห็นปากที่แสยยิ้มกว้างเกินมนุษย์ ริมฝีปากแตกเป็นรอยลึกจนเห็นฟันเหลืองโค้ง ผู้กองอาวุโสถอยหลังไปก้าวหนึ่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เสียงของร่างนั้นดังขึ้นต่ำและก้อง ไม่เหมือนเสียงมนุษย์ แต่กลับกรีดลึกเข้าไปในหัวทุกคน ความจริง ต้องถูกฝัง สุสานทั้งผืนสั่นสะเทือน ดินตรงหลุมศพแตกออกเป็นร่อง ควันดำลอยขึ้นจากพื้นราวกับมีไฟเผาไหม้อยู่ใต้ดิน เสียงกรีดร้องของชาวบ้านดังระงม แต่ไม่มีใครกล้าวิ่งหนีแม้แต่คนเดียว สุนัขเห่าลั่นกระโจนเข้าใส่ร่างนั้น เสียงกระแทกดังสนั่น แต่ร่างสูงใหญ่กลับไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย มันทาบมือใหญ่ที่เต็มไปด้วยเส้นเลือดสีดำ ลงบนหัวสุนัขอย่างช้าๆ เสียงหอนเจ็บปวดดังสะท้อนก้อง สุนัขดิ้นรนจนดินกระจายเป็นฝุ่นคลุ้ง แต่แรงของมันค่อยๆอ่อนลงทีละน้อย ขณะที่เงาดำโน้มตัวเข้ามาใกล้หลุมศพ และยกสายตาขาวโพลนมองตรงไปยังผู้กองอาวุโส ทุกคนในที่นั้นรู้ทันที สิ่งที่ยืนอยู่เบื้องหน้า ไม่ใช่เพียงคน แต่คือบางสิ่งที่ไม่ควรจะกลับคืนสู่โลกนี้เลย ดินที่แตกออกตรงหลุมศพยังคงส่งเสียงครืดคราด ควันดำคละคลุ้งจนบรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นอับและความสิ้นหวัง ร่างสูงใหญ่ยืนนิ่ง เหมือนกำลังรอคำตอบสุดท้ายจากคนที่ยังมีชีวิต ผู้กองอาวุโสกำปืนแน่น สายตาเขาจับต้องไปยังสิ่งนั้น แม้หัวใจสั่นสะท้านแต่ความเด็ดเดี่ยวในหน้าที่ก็ยังคงอยู่ เสียงเขาตะโกนออกมาสั่นสะเทือน ความจริงจะไม่ถูกฝังอีกต่อไป ทันทีที่สิ้นเสียง สุนัขที่อ่อนแรงพลันส่งหอนเสียงสุดท้าย เสียงนั้นยาวและก้องไกล ก่อนจะล้มลงข้างหลุมศพ ราวกับได้ทำหน้าที่จนเสร็จสิ้น ควันดำเริ่มสลายช้าๆ ร่างลึกลับค่อยๆจางหายไปกับอากาศ เหมือนถูกแรงบางอย่างดึงกลับไปสู่ความมืด เหลือเพียงกลิ่นดินชื้นและเสียงลมวังเวง ร่างในโลงหลับตาลง ลมหายใจช้าลงแต่กลับสงบ มือที่เปื้อนเลือดค่อยๆวางราบ เหมือนเขาได้มอบความจริงสุดท้ายให้กับโลกนี้แล้ว ผู้กองอาวุโสก้าวไปยืนข้างโลง สายตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและหนักแน่น เขากล่าวเสียงต่ำแต่ชัดเจน เราจะตามหาความจริงให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ชาวบ้านที่ยืนอยู่เงียบงัน หลายคนก้มหน้าร้องไห้ บางคนกอดกันด้วยความหวาดหวั่น แต่ทุกคนต่างรู้ว่า เหตุการณ์คืนนี้จะกลายเป็นตำนาน ที่ไม่มีใครกล้าลืมเลือน ไฟไซเรนยังคงสาดแสงไปมา ส่องให้เห็นสุสานที่เงียบสงัดอีกครั้ง แต่ในความเงียบนั้น ยังคงมีเสียงลมพัดพาเสียงเห่าของสุนัขก้องสะท้อนเลือนหายไปในความมืด เป็นเสียงสุดท้าย ของสุนัขผู้ภักดี ที่เฝ้าหลุมศพของนายจนความจริงถูกเปิดเผย และเป็นจุดสิ้นสุด ของค่ำคืนที่ทั้งสลดและสั่นสะเทือนหัวใจทุกดวง